ชาวเน็ตเห็นใจ อดีตนางเอกดังเล่าชีวิตมนุษย์แม่ที่กำลังโดนลูกชายเกลียด เมื่อวันที่ 8 ธันวาคมช่องของนักแสดงสาวโอยุนอาได้โพสต์วิดีโอใหม่ซึ่งแชร์ไอเดียการแต่งตัวของเธอสำหรับฤดูหนาวในตอนท้ายของวิดีโอเธอเล่าว่าเธอกำลังพยายามทำความคุ้นเคยกับลูกชายที่เกลียดเธอ โอยุนอาแสดงความคิดเห็นว่าฉันคิดว่าหลายๆคนอาจจะสงสัยเกี่ยวกับลูกชายของฉัน มินโตมากในระหว่างนี้เขาอายุ 17 ปีและเขาจะอายุ 18 ปีในปีหน้าฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉัน จะเป็นแม่ของลูกอายุ 18 ปีกำลังจะเข้าสู่วัยแรกรุ่น และฉันคิดว่าวัยแรกรุ่นก็เกลียดแม่กันหมดฉันไม่เข้าใจยังไงก็พยายามทำความคุ้นเคย และช่วงนี้ฉันจะใช้เวลาพบปะกับมินเวอร์ชั่นใหม่ โอยุนอาเลี้ยงดูลูกชายของเธอซึ่งมีพัฒนาการบกพร่องทางพัฒนาการด้วยตัวเองนับตั้งแต่หย่าร้างในปี 2558